มื้อนี้มาทำซุปผักนะคะ เพราะว่ามีคนขอมาจริงก็อยากกินนำแหละก็เลยจัดเลยลกเอาขิงก่อนปลูกไว้แต่ดนและหากะสิมีแนวใส่หลายคนบอกว่าเดี๋ยวนี้สาวแว่นพูดแต่ไทย
ที่ ไป มี
เอาจริงๆ
แต่
ไม่ว่าแว่นจะพูดไทยจะพูดลาว หรือจะพูดไทยปนลาวยังไงก็โดนด่าอยู่ดี ถ้าคนมันไม่ชอบกันนะยังไงมันก็ไม่ชอบยอมรับนะว่าช่วงนี้พูดไทยเป็นจำนวนมาก
ดี ก็
แต่ไม่มักที่สุดก็คือมีคนบอกว่าเฮาลืมชาติเกิดพูดไทยปนลาวก็หาว่าเฮาบ้าอีกขอเอาปลาร้าไปใส่ป่นปลาก่อนหรือว่าเฮาจะบ้าจริงๆเพราะว่าคนบ้ามักไม่รู้ตัววันนี้ซุปผักรวมนะคะ
พูด เดี๋ยว เอ๊ะ เนี่ย วัน
มีผักหลายอย่างเลยอยากถามทุกคนว่ายอดมันสำปะหลังกินได้ไหมคะเพราะว่าที่นาเยอะมากอยากเก็บมาลวกเคยกินแต่ยอดมันต้นน่ะ
อ้อย ค่ะ กิน
ถ้ากินได้นะวันไหนที่ไปนาเดี๋ยวเก็บมาลวกกิน หรือว่าเก็บมาทำซุปผักอย่างนี้แหละก็อร่อยดี แต่ว่ามันจะออกขมนิดๆ มื้อนี้ทำซุปผักแบบสไตล์สาวแว่นสไตล์คนอื่นแว่นก็ไม่รู้ แต่จริงๆเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบทำอาหารตามสูตรค่ะ
รู้
ชอบทำมั่วสมมุติสูตรเขาให้ใส่แค่นี้แต่เราก็อยากใส่อันอื่นด้วยบางทีมันก็มีเครื่องไม่ครบมันก็เลยไม่ตามสูตรอาหารของแว่นนี้ไม่มีสูตรค่ะแว่นจะพูดประจำเลยก็ตำหมากงาใส่แทนข้าวคั่วแว่นว่าหมากงามันหอมกว่าข้าวคั่วใครที่ทำตามสูตรของแว่นแล้วมันพังเนี่ยนั่นคือคุณทำถูกสูตรจากหลายๆเมนูที่ทำก็คือมีปังมีพังบ้างว่าแว่นมั่นใจว่าเมนูนี้นะแว่นทำอร่อยสามารถเอาไปทำตามได้เลยก็คือตำขิงไว้ใส่ด้วยนะคะ
สม แล้ว อาหาร นี่ แว่น ถ้านะ แล้ว แต่ นะ อันนี้
แต่ว่าไม่ใส่ทั้งเบิดดอกเพราะว่ามันจะเผ็ดมากนั้นก็เอาปลาที่เราต้มสุกแล้วมาป่นเอาแต่เนื้อมันมาตำใช้เป็นปลาอะไรก็ได้เด้อทุกขอแค่ไม่มีก้างเพราะว่าเวลากินเดี๋ยวมันสิปักเหงือกบางเทื่อก้างมันก็คาคอเลยยังน้อยนะก้างคาคอประจำเลยก้างคาคอแล้วกินข้าวบ่แซ่บเลยนี่
แต่ จาก เลาะ จะ คน หรือบ ตอน ถ้า นี่แหละ
และตอนนี้แว่นก็เตรียมของทุกอย่างครบเรียบร้อยแล้วค่ะ มาเริ่มทำกันเลยจะได้ทำก็ลีลาเกินใส่ป่นปลาลงไปก่อนตามด้วยหมากงาหมากเผ็ดหัวหอมกระเทียมอบใส่ลงไปเลย
กว่า ส่วน
ขิงนี่ไม่ต้องใส่เบิร์ดกลัวมันเผ็ดเพราะว่าใส่ทั้งหมากเผ็ดจีแล้วก็หมากเผ็ดป่นเกลือลงไปหน่อยหนึ่งแล้วก็แป้งนัวปลาร้านี่ก็ไม่รู้จะใส่ขวดไหนดี
โพด ใส่ ส่วน
แต่ว่าจะใส่ขวดไหนก็ได้นะคะ
แต่
เมนูนี้ก่อนใส่ก็เขย่าก่อนทุกครั้งนะคะถ้าเราเลือกไม่ถูกเราก็ใส่ไปทุกขวดเลยค่ะแค่นี้ก็จบแล้วปลาร้าชอวันดีนี่เข้มข้นมากกลิ่นเนี่ยจะไม่ได้ฟุ้งนะคือถ้าดมค่อยได้กลิ่นถ้าไม่ดมมันก็ไม่ได้เหม็นแบบกระจายไปทั่วบ้านไม่ได้กลิ่นแรงมากกลิ่นแบบพอดีพอดี
ถ้า แค่ ปลา แต่ ก็ ทำ คือ อะ
รสชาติก็พอดีพอดีไม่ได้เค็มมาก ตอนที่คนให้มันเข้ากันก็บีบๆหน่อยนะคะจะได้เข้าน้ำเข้าเนื้อแล้วก็อร่อยมากขึ้นโอ้ครั้งนี้น้ำเยอะจังน้ำป่นปลาน้ำผักนี่แหละทำเยอะอีกแล้วเดี๋ยวแบ่งไปให้น้องด้วยเฮาก็นั่งกินข้าวคนเดียวเพราะว่าสองพ่อลูกนั้นกินแล้ว
มัน โอ้โห เป็น ส่วน มาได้